เอาละคุณผู้ชม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าเราจะมาแจกเจ้า Candy Blossom นะครับ และ Candy Blossom ของเราได้บั๊กหายไปนะครับ แต่ยังเหลืออันนี้อยู่นะครับ 60 ล้านนะครับ 60B เลยโอเคครับ เราจะมาทำการหมุนแจกนะครับ เราจะแจกเป็น2รางวัลนะครับ นี่ครับ ไอรางวัลที่2จะเป็นไออันนี้จะเป็นรางวัลสำหรับ คนที่2แล้วกันสำหรับคนที่1ผมจะแงะให้หมดต้นนี้เลย แล้วผมจะยัดให้หมดต้นนี้เลย โอเคนะ ผมจะหมุน2รอบนะครับคุณผู้ชม โอเค งั้นก่อนเราไปหมุนสุ่มนะครับ ผมมีบริการดีๆจากร้านที่ร้านไอตีเล็ก มีบริการขายสัตว์เลี้ยงในเกม growagarden Raccoon แมงปอ จิ้งจอกแดง นกฮูก ดูสิครับตัวละแค่ 200 บาทเท่านั้น ไข่แมลง ไข่กลางคืน Candy Blossom ยังมีครับคุณผู้ชมยังมีบริการเกมอื่นเช่น Blue Lock Rival Basketball Zero น้องๆคนไหนที่อยากมีสัตว์เลี้ยง rare ๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ที่ร้านไอตีเล็กนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% นะครับและนี่นะครับคุณผู้ชม นี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับ นี่ผมจะไล่เลยคอมเมนต์ทุกคนนะ เห็นปะ คนที่พิมพ์ชื่อนะ ผมบอกให้พิมพ์ชื่อนะครับคุณผู้ชม คนนี้อะไรเนี่ย ได้พิมพ์ชื่อไหมเนี่ย คน3ครับพี่ เอาแต่เขาไม่พิมพ์ชื่อนะครับคุณผู้ชม มีชื่อไหมเขามีชื่อไหมเนี่ย หรืออันนี้คือชื่อเขาว่าเอาคนที่มาเม้นแล้วกันนะ
คุณผู้ชมครับ
พิมพ์ชื่อไว้แล้ว ถือว่าเขามาพิมพ์แล้วกัน ไหนๆเขาก็มากันหมดละ เนาะ ครับ นี่จะเป็นโฉมหน้าของ ไม่สิ ต้องเรียกว่าชื่อของคนที่จะมีสิทธิ์ในการได้ไอ้นี่นะครับ 60B นะครับ Candy Blossom 60B นะครับผมจะทำการสุ่มนะ อันนี้รางวัลของคนอันดับที่2นะ มีอีกคนนึงนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ สุ่มแค่ทีเดียวเท่านั้นนะ ไปครับ หมุนครับ มาดูกันครับจะเป็นใคร ได้เสร็จเดี๋ยวผมจะเอาออกนะ ปึ๊บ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  อ้าว เป็นคนนี้นะครับ คุณ MIK อะไรนะ MIK คุงนะครับ คนที่ได้นะครับ มาแสดงตัวด้วยนะครับ น้องคนนี้นะครับ อันนี้คือรางวัลคนที่2นะ ต่อไปเป็นรางวัล อันดับที่1นะครับ ผมจะให้ อันดับที่1นะครับสำหรับอันดับที่1ผมจะให้นี่นะครับ Candy Blossom นะครับ ให้หมดสวนนะครับ สำหรับคนที่จะสุ่มได้ครับ หลังจากที่ผมเก็บมานานครับ น่าจะเกิน60 ล้านนะ ดูแล้ว ดูจากทรงแล้วเห็นไหม หมดนี่เลยเนี่ย เอาไปให้หมดเลย โอเคนะคุณผู้ชม โอเค ต่อไป เดี๋ยวขอรีก่อน ต้องเอาชื่อรายชื่อคนเมื่อกี้ออก คนที่ได้ไปแล้วนะครับ ผมจะทำการเอาออกนะ โอเคนะ เหลือ6แล้ว โอเคนะ ต่อไปก็คือในนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปครับ พานุรัตน์57 คนไหน นี่เหรอ เพิ่งมา 20 ชั่วโมงที่แล้ว เอ้ย แต่ว่าเหมือนผมจะลืมอะไรสักอย่าง แต่ผมบอกกติกาแล้วเนาะ ว่าอันนี้ว่าให้มาเม้นในคลิปนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชม มันจะมี น้องที่มาเม้นในช็อตเดี๋ยว นี่นะครับคุณผู้ชมจะมีน้องนะเห็นไหมที่มาเม้นในช็อตนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ดูกติกาเรานะครับ เราจะขอตัดสิทธิ์นะครับ ที่ไม่ได้มาเม้นในคลิปนะครับ บอกให้มาเม้นในคลิปทำไมไม่มาเม้นในคลิป ผมไม่เข้าใจ ไม่อยากได้ฟรีหรือยังไง ยินดีกับน้องอนุวัฒน์ด้วยนะครับ เอาไปให้หมดสวนเลย เดี๋ยวรอคนที่ สำหรับคนที่ได้ที่สุ่มกงล้อนะครับ อันดับ1กับอันดับ2นะครับ ให้มาให้แอดชื่อพี่ไปเนาะ นี่ ให้แอดพี่ไป เดี๋ยวพี่จะกดแอดชื่อทิ้งไว้นะ ไม่เขาเรียกอะไร กดรับเพื่อนพี่ด้วย บางทีแบบถ้าไม่รับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มใหม่นะ โอเคเนาะ ถ้าเกิดเขาไม่มารับของพวกเนี้ย ผมก็จะสุ่มใหม่หมดเนาะ แล้วก็จะแจกใหม่ เพราะว่าเขาไม่มาเอา ผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะ ดูซิมีอะไรขาย โอเคครับ คุณผู้ชม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้มาแจกเฉยๆนะครับ ผมไปแล้วนะครับ ไปละ จุ๊บมั่ว